สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับช่วง Watch My
WatchWhyReview
เกือบไปผิดช่วงแล้วจ้า
ไปอะไรไปต้อง challenge เหรอ
อังคารนี้นะคะ ก็มีซีรีส์น้ำดีอีกหนึ่งเรื่องมาแนะนำทุกคนนะคะ
ครับ
อือหือ
เป็นซีรีส์เกาหลี
อืม
อืม
ที่จริงๆเพิ่งจะจบไป แต่ณวันที่เรา on เนี่ยน่าจะจบมาประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วก็คือจบไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะ
อือหือ
อืม
คะ
ครับ
เป็นซีรีส์ในดวงใจที่เราชอบมากก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาขายเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าอันนี้ออกตัวว่าอ้อมเคยดูแค่คนเดียวนะ
อืม อืม อือหือ
ครับ
เพื่อนๆก็ยังไม่ได้ดูแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนถ้าหาซีรีส์
ครับ อือหือ
feel good นะตอนนี้สถานการณ์แบบนี้
อืม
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 เครียดๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากดูอะไรที่มันเบาสมอง
อือหือ
อืม
ดูแลยิ้มดูแล happy ต้องเรื่องนี้เลยนะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่า Racket
Racket
บอ
Boy
Boy
อยู่ใน NETFLIX นะทุกคน
Boy
Original NETFLIX ซึ่ง
เนาะ
ครับ
ถ้าพูดถึงตัวละครนำเนี่ยทุกคนจะต้องรู้ว่าเขาเป็นลูกรัก NETFLIX หลังจากที่เขาเพิ่งจะมีผลงานไปก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
ก็คือน้องทังจุนซัง
อ่าฮะ
ที่เล่น Move to Heaven
อ่า ที่ออมบอก
ที่เล่นเป็นฮันกูรูคือรักเราชอบน้องมาก
อืม
คือณเรื่องนั้นน่ะก็เป็น Original NETFLIX ที่ถือว่า
อือหือ
success เรื่องหนึ่งเนาะเราเคยทำรีวิวไว้นะคะ
อืม
ใครที่
อืม
ยังไม่เคยไปฟังคลิปนั้นก็เดี๋ยวตามไปดูได้นะ Move to Heaven ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานสร้าง
อือหือ
อืม
ชื่อของน้องมากๆหลังจาก
อืม
Crash Landing on You ที่น้องเป็นหนึ่งในแก๊ง
อ่ะ
จริง
สหาย
อ่
แก๊ง
เกาหลีเหนือ
า
สหายเกาหลีเหนือ
แก๊งนั้นเนาะ ทีนี้พอมา Move to Heaven เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราตกหลุมรักเด็กคนนี้มากๆเลย เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะตามผลงานน้องหลังจากนั้นต่อไป
ผลงาน
ทีนี้ก็มีซีรีส์ Racket Boy ออกมา on หลังจาก Move to Heaven จบไป
อือหือ
เรารู้สึกว่ายังไงเราก็ต้องดูอ่ะเพราะว่าเราเห็นหน้าหนังแล้วเฮ้ยมีน้องคนนี้เล่นหล่อแล้วคือแบบ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าน้องเป็นเด็กมีของมากๆทุกคนหลังจาก
อืม
Move to Heaven น่ะน้องเล่นเป็นแบบ
อือหือ
Asperger ที่โคตรเนียนกรุบเลยเนาะดูแล้วแบบเฮ้ยจะร้องไห้ทำไมเล่นดีจังส่วนมาเรื่องเนี้ยน้องพลิกบทบาทไปเลยนะคะ
จริง
เรื่องเนี้ยน้องเล่นตัวเป็นตัวละครที่ชื่อว่ายุนแฮกัง
อือหือ
ยุนแฮกังเนี่ยในเรื่องเปิดมาเลยเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาเบสบอล
อืม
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 ก็คือถือว่าเป็นตัวท็อปของของแก๊งนะตอนนั้นเลยคือน้องเป็นเด็กแค่อยู่ประมาณแบบสิบหกอยู่มสามสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อืม
แล้วก็กำลังเป็นดาวรุ่งนะตอนนั้นคืออยู่ทีมสโมสรของเบสบอลที่กำลังไปได้ดีมากๆอะไรเงี้ย
อือหือ
อืม
แต่ด้วยความที่เขาก็ตีแผ่เรื่องของวงการกีฬาในบ้านเขา
อืม
ในในประเด็นที่เราว่าน่าสนใจก็คือทุกคนที่ไม่ได้มีดีแค่ความเก่งเดียวอะคนที่จะได้ไปต่อคือคนที่ต้องมีเงินด้วยอะ
อ่า
อืม
คิด feel ออกไหม
อืม
มีทุน
แต่ใช่แต่บ้านน้องอ่ะดันเป็นบ้านที่มีปัญหาเรื่องเงินก็เลยทำให้น้องอ่ะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะไปต่อกับการ
อ่า
อือหือ
เข้าค่ายเพื่อจะคัดเลือกเป็นนักกีฬาต่อ
อ่า
อ๋อ
ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยจะต้องจับพลัดจับผลูหลังจากที่ตัวพ่อเองเขามีปัญหานะคะคือตัวพ่อเนี่ยเป็นโค้ชแบดมินตัน
อืม
แล้วเขาประสบปัญหาทางการทางการเงินก็คือแบบไม่มีตังค์จะส่งบ้านไม่มีตังค์จะแบบคือหนักมากปัญหาคือรุมเร้าคือหาเงินทุกวันนี้มาเพื่อที่จะแบบส่งหนี้ส่งหนี้ส่งหนี้แล้วมันก็
อืม โอ้โห อืม
อืม
ไม่ไหวแล้วอะ
อืม
จนพอจะแบบหาเงินไปให้ลูกก็ไม่ทันแล้วก็โดนตัดหน้ามีคนที่แบบเขาร่ำรวยกว่าแบบก็ปาดหน้าเค้กน้องไปทั้งที่จริงๆแล้วความสามารถน้องอะมัน
อืม อืม
มีพอ
มัน ควรไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
<coughs> แต่โอกาสมันไม่
โอกาสไม่มี
มันไม่ได้
อุ้ย
เพราะว่าพ่อเขาต้องเลือกแหละคือด้วยความที่อยู่ในโซลแล้วแบบค่าใช้จ่ายมันสูงมากแล้ว
อืม
มันไม่มีทางจะไปแล้วทุกคน
ลดรายจ่าย
อืม
ใช่ก็เลยมีโค้ชคนหนึ่งเขามายื่นข้อเสนอให้กับตัวพ่อ
อุ้ย
อืม
ว่าแบบงั้นไปเป็นโค้ชที่ต่างจังหวัดไหมโรงเรียนมัธยมที่ต่างจังหวัด
อืม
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 ซึ่งอยู่ชายแดนทุกคนห่างจากโซลห้าห้าชั่วโมงอ่ะ
โอ
อบ
คือ้ไกลแล้วแบบสุดขอบฟ้าแบบสุดขอบฟ้าไปเลยแต่ที่นั่นน่ะจะให้เงินที่มากกว่าเดิมแล้วก็จะมีบ้านให้ด้วยก็คือ
ห้าชั่วโมง
อืม
ไม่ต้องเสียค่าที่อยู่อาศัยหรืออะไรแบบเนี้ยทำให้พ่อก็รู้สึกว่าเออพ่อจนตรอกแล้วแหละยังไงก็คือคงจะต้อง
อืม
move ครอบครัวไป
อืม
เขาก็เลย move ครอบครัวไปอยู่ที่นั่นนะคะก็คือที่ชนบทเนาะจะมีทั้งตัวพ่อยุนแฮกังแล้วก็ตัวน้องสาวเป็น
อืม
อืม
แบบตัวจุ้มเล็กๆเงี้ยก็ย้ายกันไปทีนี้ณณตรงนั้นน่ะพ่อไปเป็นโค้ชแบดมินตันใช่ไหมแต่พ่อไม่ได้รู้เลยว่าแบดมินตันที่เขาต้องไปดูแลมีเป็นทีมที่มีสมาชิกอยู่แค่สามคนทุกคน
อ๋อ
คือแบบมันมันเละล่อแร่ทุกคน
อ๋อฮะอ๋อฮะ
มันแบบ
มันเล็กมาก
เออมันกำลังจะไปแข่งก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าทีมแบดมินตันต้องมีสมาชิกอย่างน้อยสี่คน
สี่คน
งั้นจะแข่งยังไงคือสมาชิกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคือปัญหามันประเดประดังมากแต่ว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่เคยมีชื่อเสียงมากๆ
อืม
อืม
ด้านแบดมินตัน
อ่าเคยมีชื่อ
อ๋อ
เคยมีชื่อประมาณ
อ่า
แปดเก้า ปีที่แล้วเขาเคยเป็นแชมป์นู่นนี่นั่นติด top มาตลอดแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ผ่านมามันมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยทำให้โรงเรียนเนี้ยก็กลายเป็นแบบ
อ๋อติดติดแรง
no one อะ
อืม
แบบแบบ
ไม่มีใครรู้จักแล้ว
เออไม่มีใครรู้จัก
ด้วยความไกลด้วยความต่่าง
ใช ด้วยความที่พอมันไม่ได้มีเด็กที่เก่งมากพอหรือมีโค้ชที่เข้ามา coaching เขาหรือโอกาสต่างๆด้วยด้วยจำนวนสมาชิกที่มันไม่พอทำให้
ๆเก่งพอด้วยอืม
อืม
น้องไม่ได้ไปแสดงศักยภาพที่ไหนมันก็ไม่ได้มีชื่อเสียงขึ้นมาได้เนาะทีนี้เจ้าตัวพ่อเองเขาต้องมาคุมทีมเนี้ยสิ่ง
อืม
อืม
แรกที่เขาต้องทำเลยก็คือต้องหาสมาชิก ให้มันครบสี่ก่อนเพื่อที่จะให้
อืม สี่คน
ไปแข่ง
เริ่ม
อืม
ในรายการเล็กๆแถวบ้านให้ได้ก่อน
ก็เลย ก็เลยเอาลูกมาเหรอ
ลูกชายใช่ไหม
ปัญหา ใช่แล้วก็คือมองไปทางไหนแล้วอ้าวแล้วยังไงต่อแต่ตัวลูกเองเขาจริงๆแล้วว่ายุนแฮกังเองอะเขาก็มีปมในชีวิตบางอย่าง
ไม่มีใครแล้ว
อืม
คือจริงๆแล้วน้องเคยเล่นแบดมินตันมาก่อน
อ๋อ
แต่มันมีจุดพลิกผันที่ทำให้น้องอะไปสนใจกีฬาเบสบอล
อ๋อ เปลี่ยนไปเล่นอื่น
เบสบอล
ทีนี้มันก็เลยเป็นความน่ารักของมิตรภาพที่เจ้าตัวยุนแฮกังกับเพื่อนอีกสามคนเนี้ยที่อยู่ร่วมทีมกันเนี่ยใช่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เพื่อนใหม่เหรอ อืม
เพราะว่าด้วยความที่พอสโมสรเนี้ยมันกำลังจะจะถูกปิดลงเงินสนับสนุนก็ไม่มีแล้วอะไรก็
อืม
อืม
ไม่มีแล้ว
อืม
เด็กพวกนี้ไม่มีบ้านอยู่
โอ้
อืม
ก็ต้องมามูฟมาอยู่ในบ้านเดียวกันที่อยู่ชนบทเนี่ยแหละทุกคนก็มาอยู่ด้วยกันกองอยู่ด้วยกันจากตอนแรกคือไม่ถูกกันเลยมันก็กลายเป็นแก๊งเด็กผู้ชายที่ค่อยๆ blend in เข้ามาใน
รู้จักสนิท
อืม
ชีวิตหลังจากที่ยุนแฮกังรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่เล่นแบดแบบ
ยังไงก็ไม่เอา
เออไม่เอาสุดท้ายมันก็ค่อยๆแบบ
อืม
ลอง
ซึมซับกันไปคือคือมันน่า
สักหน่อยอืม
ก็ได้
รักมันน่ารักมากคืออย่างที่เพื่อนๆรู้กันเราเป็นคนแพ้ซีรีส์แนวแบบมิตรภาพ
อืม
อืม
ครอบครัวหรืออะไรเงี้ย
ครอบครัว
ให้อ่านแน่เลย
ซึ่งเรื่องเนี้ยมีทั้งสองเส้นนะอย่างแข็งแรงเลยทุกคนชมงานบทมากๆอันนี้เรื่องบทขออนุญาตเกริ่นไปถึงคนเขียนบทนิดนึง
อืม
อืม
คือคนเขียนบทเนี่ยเป็นทีมเดียวกับคนที่เขียน Prison Playbook
อ่
อืม
เป็นซีรีส์
า
อืม
น้ำดีอีกเรื่องนึงที่ระดับตำนานมากๆทุกคนแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราชอบมากมากจริงๆนะคะเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคุก
อืมอืม อืม
อืม
ซึ่งตัวนักแสดงนำของเรื่องนั้นน่ะเขาเป็นนักกีฬาเบสบอลเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเหมือนเขาแบบคนเขียนบทเขาก็พยายามที่จะสอดแทรกอะไรที่มันแบบเกี่ยวข้องกันมาในเรื่องนี้นักแสดงที่อยู่ใน
อ่า
Prison Playbook ที่ทุกคนคิดถึงอ่ะมาโผล่อยู่ในเรื่องนี้เยอะมากเป็นนักแสดงรับเชิญแบบเยอะ
อืม
เจ็ดแปด คนนะทุกคนคือแบบเราดูไปเรารู้สึกว่าเอ้ยเราผูกพันอ่ะมันเหมือนแบบเห็นคนที่เรา
อืม
อืม
คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมิตรภาพของเด็กกลุ่มเนี้ยก็ค่อยๆเบ่งบานขึ้นมาทุกคนภายใต้ทีมแบดมินตันที่
อืม ค่อยๆ
จะต้องเติบโตไปแล้วเขาก็มี
อ่า
goal ร่วมกันในการที่จะไปแข่งกีฬายุวชนทีมชาติ
อ่
อืม
ไปคัดเป็นทีมชาติหรือ
า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเส้นเรื่องมันค่อยๆเติบโตแบบเป็นสิบหกตอนที่เรามีความสุขมากๆคือตอนแรกเลยอะเรารู้สึกว่า มันอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นด้วยความที่หน้าหนังมันเป็นแนวกีฬาเราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เสพ
อืม อ่าอ่าอ่า สายกีฬา
เป็นสายกีฬาอะไรขนาดนั้นแบดก็ตีไม่โดนทุกคนก็คือเป็นคนที่ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรเลยอะ
อือฮึ อืมอืม
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแนวกีฬาอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าสรุปคือมันไม่ใช่ทุกคนแบดมันเป็นเพียงแค่
แค่วัตถุดิบ
ใช่
อ่ามันคือวัตถุดิบของเรื่อง
มันคือส่วนแบบจิ๊ดริดมากๆทุกคนที่เหลือมันคือ element รอบๆตัว
อ่าคือความสัมพันธ์ใดๆอะไรอย่างงี้เนาะการเติบโต
คือความสัมพันธ์คือแก๊งเพื่อนคือมิตรภาพของครอบครัวและคนในชนบท
ค่ะ
อืม
อืม
อันเนี้ยคือเน้นย้ำมากๆใครที่คิดถึง feel แบบ Reply คิดถึง moment ของชนบทความช่วยเหลือกันเป็นแก๊งเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
ซีรีส์เรื่องเนี้ยมาเต็มทุกคนเราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออชีวิตโซกับชีวิตชนบทมันแตกต่างกันชัดเจนมากๆแต่แต่ความจริงใจของคนที่ชนบทมันมันสัมผัสได้จริงๆนะเว้ยมันมีซีนที่เรารักมากแล้วมันเป็นซีนที่ประทับใจอ่ะคือตัวยุนแฮกังอ่ะเขามี
อืมอืม ต่างกันสิ้นเชิงเนาะ อืม
อืม
น้องสาวอย่างที่เราบอกไปใช่ไหม
อืม
น้องเขาเป็นตัวจุ้ม
อืม
อืม
ทีนี้เจ้าตัวน้องอ่ะเขามีโรคประจำตัวคือโรคเป็นโรคหอบหืด
อืม
ก็คือจะไม่ค่อยสบายไม่
อ๋อ
อ๋
ค่อยแบบร่างกายแข็ง
อ
ตากอ่าอ่าอ่า
แรงหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นซีนเล็กๆที่น่ารักมากๆอ่ะคือเขาอ่ะเป็นหอบหืดแล้วก็ไปเป็นลมไป
อืม
อุ้ย
ทุกคนช่วยกันแบกเพื่อพาไปที่โรงพยาบาลอ่ะเพราะว่ามัน
อืม
มันแบบอยู่ชนบทแต่ทุกคนมันไกลมากแล้ว
มันมันไกล
อืม
แล้วเด็กก็ขับรถไม่เป็นยังเด็กกันมากๆที่ออกปะแล้วเขาก็สลับกันแบกแบบคนนึงเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนคนกันแบบอือหือ
อ๋อ อ๋อเอ็นดูอ่ะ
เฮ้ยแล้วมัน
โอ้สงสารอ่ะ
โอ้มัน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 ทัชมากเลยเว้ย
เหมือน feel ไปอนามัยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วคือพอมาพอมาถึงซีนที่โรงพยาบาลมันกลายเป็นว่าทุกคนที่อยู่ละแวกบ้านทุกคนมาอยู่ที่โรงพยาบาลหมดเลยอ่ะ
อืมไปอนามัยเออ
อืม
ทุกคนมาช่วยเหลือแล้วคือแบบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฮกังถึงเปิดใจให้แก๊งเพื่อนแก๊งนี้ได้ในในท้ายที่สุดอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ยมัน happy มากเลยแล้วก็ love line มีนะคะหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะไม่มี love line หรือเปล่าปกติซีรีส์มิตรภาพมันอาจจะไม่ได้เจาะ
อือหือ
love line มากนักเนาะแต่เรื่องเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของ
อ่าฮะ
love line เข้มข้นอยู่แต่ว่าเป็นเป็นเป็นเส้นเรื่องที่อยู่ในน้ำหนักที่โอเคใช้คำนี้
อ่า อืม
อืม
มันเป็นความรักที่น่ารักมากๆทุกคนของน้องแบบที่อยู่ในแก๊งแบดมินตันด้วยกันเนี่ยแหละอยากให้ทุกคนไปช่วยกันร่วมลุ้นแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งคู่ด้วยนะคะ
อื อื
น่ารักแล้วก็มาในน้ำหนักที่กำลังดี
ม อืม
คู่พ่อแม่คู่โค้ชหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ยดีมากทุกคนเราเราเชียร์แบบสุดใจเลยอะเรารู้สึกว่าคอมเมนต์ที่จะเกิดขึ้นในช่องเราก็น่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ทุกคนชอบเหมือนกัน
อืม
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 feedback ค่อนข้างเป็นในทางที่บวกทั้งนั้นเลยนะเท่าที่เราหาข้อมูลมาเราแบบ
อืม
เออเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้นะใครที่ตามหาซีรีส์
อืม
feel good หรือใครที่รู้สึกว่าการดูซีรีส์แบบประสาทแดกมาเยอะต้องคิด
พักสมอง
ไขคด
อืมี
ใครมันเป็นคนร้ายวะ
อันนี้แบบเบาๆอย่างเงี้ยเนาะ
เอออันเนี้ยคือทุกคนไม่ต้องใช้อะไรดูเลยใช้ใจ
ใช้ ใช้ใจดู
ทุกคนเปิดดูทุกคนก็นอนไปนะคะทุกคนก็ค่อยๆซึมซับถึงมิตรภาพที่อยู่ในเรื่องเส้นความรักที่เขาสอด
อืม
อืม
แทรกเข้ามาและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือเพลงประกอบ
<laughs>
ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า
เชื่อเลยอ่ะ
เราแบบ
อ้อมเปิดบ่อยมากงง
เปิดบ่อยมาก
เฮ้ยเราชอบเพลงประกอบเรื่องนี้มากๆคือเรื่องนี้มีเพลงประกอบที่เพราะมากส่วนเพลงเมนหลักที่เป็นตัวเล่าเรื่องอ่ะเป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆอยากให้ทุกคนไปไปลองฟังถ้าดูทุกคนจะได้ยินเพลงนี้บ่อยบ่อยมากซึ่งน้องที่ร้องก็คือ
อืม
The Boys นะคะซึ่งเป็น
บอย
อ่า
อีกวงที่เราชื่นชอบอยู่แล้วเนาะ
คือมาชอบก็คือพี่
ก็
เก่ง
อ้อมเปิดบ่อยมาก
เปิดตลอดแล้วคืออยู่บ้านเปิดทุกวันนะทุกคนอาบน้ำเปิดคือมันอยู่ใน
จริงมาตลอด เออ
playlist ของเราเองแล้วเราก็ไล่มา
เออ อืม
ก็คือเพลงเนี้ยฟังทุกวันช่วงนี้เพราะเรา
อืม
แต่ชอบนะว่าวัตถุดิบของกีฬาแบบเหมือนแบบ
เราชอบอ่ะ
ซีรีส์หรือหนังที่เอาวัตถุดิบในเรื่องของด้านกีฬามามันจะได้เรื่องความพยายาม การแบบการไม่ยอมแพ้แล้วก็ความสัมพันธ์ของขอ่งเพื่อนมันเป็นวัตถุดิบที่ดีมากแต่ว่าการที่จะทำให้มันสนุกกับมันจะยาก
ใช
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
สำหรับเรานะการที่เราไม่รู้นะสมมติเราที่เราถ้าเลิกเลิกดูซีรีส์แบบซีรีส์หรือหนังที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องด้านกีฬามันจะแบบเราจะตั้งอันเนี้ยสามอันเนี้ยไว้ก่อนถ้าสมมติว่ามันแบบถ้าเขาทำออกมาได้ดีอ่ะมันจะจบเลยเว้ยมันจะเคลียร์ง่ายคือถ้าง่ายอ่ะเล่นถ้าเกิดเอาเรื่องนี้มาเล่นอ่ะแล้วแล้วไปถูกทางคือ
อืม
ทำถึง
สนุกมากแต่ถ้าเกิดไปผิดทางอ่ะมันจะกลายเป็นหนังแบบ
อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ชีวประวัติหรือสารคดีไปเลย
อืม
อืม
get ปะมันจะเป็น feel ในเชิงนั้นไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดแบบอ้อมพูดเรื่องความสัมพันธ์อ่ะแล้วอ้อมมันชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะแล้วว่าน่าจะสนุกแบบ
อื ม ดี
เออไปทางนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วน้องทุกคนที่เล่นนะทุกคนคือมันจะต้องเป็นแก๊งแบดมินตันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเล่นแบดเป็นใช่ไหม
อืม
อืม
น้องนักแสดงก็คือไปเรียนแบด
เรียนตีแบด
เนี้ยคือหลายเดือนมาก
คือ คือตีเฉยๆอ่ะมันก็
เรียน
ๆใช่แต่นี้มัน
ก็ประมาณนึงแต่ถ้าเกิดเอาแบบจริงจังเลยอ่ะ
มัน แข่งระดับแบบยุวชนทีมชา
ใช่ มันยากม
ติ
แขนมันโตข้างเดียวนะเว้ยจะบอกคนตีแบดอ่ะจริงๆแล้ว
าก คือคือเขาไม่ใช่จริงๆแล้วเขาไม่ใช้แรงจากแขนนะคือเขาตีจากข้อมือ
ข้อมือด้วย ข้อมืออะไรเงี้ยใช
ใ
่
เว้ยถ้าเกิดคนเล่นกีฬาเป็น
ช่แต่ถ้าเทนนิสจะใช้จากแขน ใช่ทุกคน
อืม
แล้วคนแบบเราอาจจะยากเลยรู้ป่ะเพราะเราเป็น
แล้ว
left handed ทั้งคู่แบบแกกับฉันนะคือฉันจะเล่นแบดกับเพื่อนที่เป็นเล่นมือขวายาก
ใช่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  เออเราถนัดซ้ายเหมือนกัน
อ๋อ
คือแบบไม้จะตีกัน
ในในเรื่องมีมีน้องที่หาดทรายด้วยนะ
เออมันคือกูเคยเคยไปตีนี่ชอบตีแบดไง
อืม
อื
อ่า
เออชอบไปตีที่คอร์ตอย่างเงี้ยแบดไม้แบดชอบไปชนกับเพื่อนเว้ยด้วยความแบบเราก็เล่นโกโก้กังๆอ่ะมึงคือ
ม เออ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  ถ้าเล่นคู่อะตีกันตลอด
เล่นคู่แล้วไม้จะตีกันเว้ยไม้จะตีน่ากลัวมากเพราะว่าเพื่อนอ่ะเล่นมือขวาเราเล่นมือซ้ายไง
จริง
เออมันจะไปฟาดกัน
เออคือฝั่งเนี้ยเราจะเป็นเหมือนจุดบอดไปเลยเว้ยคือแทนที่จะเป็นแบบซ้ายขวาขวาหรือซ้ายซ้ายอย่างงี้ใช่ปะกลายเป็นอย่างเงี้
อืม
ชนกัน
ยชนกันอย่างเงี้ยคือฝั่งขวาฝั่งเนี้ยจะบอดจุดบอดไปเว้ยเออ
อืม
คิดออกเลยอ่ะ
แต่สนุกนะชอบชอบถ้าเกิดเดี๋ยว
จริงนี่ก็ชอบ
อืม
ไว้ว่าจะไปดูเหมือนกัน
ตีแบด
ได้
ดีดีดีน่าสนใจ
ใครที่รู้สึกแบบเฮ้ยดูอะไรดีวะ
อืม
ซีเรียสซีเรียสมาเยอะแล้วทุกคนกับสถานการณ์หรืออะไรอย่างนี้แนะนำมากๆนะคะอยู่ใน
อืม
NETFLIX นะ
อืม
ครับ
ฝากด้วยคือเพิ่งจบไปหมาดๆสดๆร้อนๆและคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ในดวงใจเราในปีนี้เลยอะที่เราแบบ
อืม
ครับ
จะจะจะอวยมากๆนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะ Racket Boy เนาะ
เย้
Get boy
และเดี๋ยวมารอรุ้นกันว่าอังคารหน้า
มีอะไร
จะ
เราจะหยิบยก
กัน
มีเรื่องอะไร
ซีรีส์
ใช
มา
หนังหรือว่าสารคดีอะไรมา
่
แชร์กันนะคะ
บอกให้ทุกคนใช่ใช่ใช่
ครับ
ฝากช่วงนี้ของเราด้วยนะคะรีวิวหนังรีวิวซีรีส์เราก็ทำอย่างต่อเนื่องเนาะมาทุกวันอังคารสี่ทุ่มนะคะหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะใครเคยดูเรื่องนี้แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คือ
ใช่ครับ
เมา
คุย
มาคอมเมนต์มา
มอยเมามอย
กัน
กันได้นะ
ได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวพี่อ้อมตอบเองทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะสุดท้ายนี้ก็จากกันก็อย่าลืม
จ้า กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยครับ
ติดตามพวกเรามาได้อีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch
WatchWhy Channel
Channel ตรงนี้นะครั บ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฝนตกด้วยทุกคนเสียงแทรกหน่อยนะ
กูมองไปฝั่งนู้นคือฝนตกอยู่
ฝนตกหนักมาก